สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทย ยี่สิบหก มีนาคมนี้ โลกออนไลน์แชร์ภาพนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางไปตัดผมที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งย่านสีลม เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ขณะที่นางพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แกนนำพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่านายทักษิณจะเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ เนื่องจากสสหลายคนอยากพบ เพราะการเข้าพบที่บ้านพักอาจจะยาก แต่การที่นายทักษิณมาที่พรรคถือว่าแวะมาเยี่ยมเยียน โดยไม่มีประเด็นทางการเมืองใดๆรมช.คลังยันเงินดิจิทัลถึงมือประชาชนก่อนสิ้นปี นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แถลงถึงความคืบหน้าโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่า คณะอนุกรรมการได้สอบถามข้อเท็จจริงใกล้แล้วเสร็จ โดยจะนัดประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ในวันที่ สิบ เมษายนนี้ เพื่อสรุปรายละเอียดโครงการและเงื่อนไขทั้งหมด เพื่อส่งคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบเบื้องต้นจะมีการลงทะเบียนร้านค้าและลงทะเบียนประชาชนในราวไตรมาส สาม ของปีนี้ และในไตรมาส สี่ ก่อนสิ้นปีจะมีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตถึงมือประชาชนทุกคน สลดชายยิงตัวตายในโรงพยาบาลเสียชีวิต เกิดเหตุสลดมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิตภายในโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านโชคชัยสี่ จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาย เป็นอดีตแฟนของแพทย์ในโรงพยาบาลดังกล่าว โดยพยายามตามง้อขอคืนดี หลังเพิ่งเลิกลากัน ขณะที่ทางโรงพยาบาลกันพื้นที่เกิดเหตุ และเตรียมแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบต่อไป